วันนี้จะมาแนะนำวิธีการต่อสายใช้งานนะเครื่อง ทาบบัตรนะครับ เป็นของ ZK นะรุ่น เอส ซี หกศูนย์หนึ่ง ครับ อันนี้จะ เครื่องเครื่องเครื่องตัวนี้จะมีสอง สอง สองแบบนะเป็นแบบ รองรับบัตร ไอ ดี นะ กับแบบที่รองรับบัตร ไอ ซี นะจะมีสองแบบ ตัวนี้เป็น รุ่นที่รองรับบัตร ไอ ดี นะครับ ขั้วสาย ขั้วสายที่มีนะฮะ จะอธิบายเรื่องขั้วสายก่อนนะจะได้เข้าใจ การใช้งานการต่อสายนะฮะก็ ขั้ว สีแดงนะฮะ สีแดงขั้ว V วี ซี ซี ฮะตัวนี้จะเข้าขั้วบวก นะ เข้าขั้วบวกเป็นไฟเลี้ยงเครื่องนะแล้วก็สีดำ จะเข้าขั้วลบนะเป็นไฟเลี้ยงเครื่อง เดี๋ยวนะ ไม่ชัด อ่าโอเคนะ ก็นะ สีแดง สีแดงเป็นขั้วบวกนะเป็นไฟเลี้ยงเครื่องสีดำนะเป็นขั้วลบนะ เป็นไฟเลี้ยงเครื่องเหมือนกันสีน้ำเงิน ตัวนี้จะเป็นสายที่ผ่านรีเลย์นะเป็นขั้ว เอ็น ซี สีส้ม จะเป็นสาย ซี โอ เอ็ม นะเป็นสายคอมนะ สายคอมมอนแล้วก็สีเทานะจะเป็น เอ็น โอ นะ แล้วก็สีม่วงนะตัวนี้ magnetic door เนี่ยที่เขาเขียนว่า magnetic door เนี่ยตัวนี้จะไปเข้าเซ็นเซอร์นะเซ็นเซอร์ประตูนะซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมใช้สำหรับ ใช้สำหรับตั้งไอ้นี่ฮะจับ จับเซ็นเซอร์จับเวลาประตูเปิดนะ เวลาประตูเปิดปุ๊บ แล้ว ในระบบเนี้ยมันจะมีการตั้งเวลาแจ้งเตือนไว้นะว่าถ้าเกิดประตูเปิดแล้วเราจะตั้ง ให้มันแจ้งเตือนเนี่ยหลังจากประตูเปิดไปกี่วินาทีนะสามารถที่จะตั้งได้นะสำหรับเครื่องนี้แต่ว่าต้องมีอุปกรณ์เสริมก็คือตัว เซ็นเซอร์ประตูนะหรือไม่งั้นก็เป็นแม่เหล็ก รุ่นที่มีรีเลย์นะแม่เหล็กรุ่นที่มีรีเลย์นะก็จะมาใช้ร่วมกับเส้นนี้นะครับ ส่วนสีเหลืองนะ ก็ จะเป็นสายเข้าสวิตช์นะเพื่อกดเปิดประตูด้านในนะสีเหลืองสีเหลืองตัวนี้จะใช้ร่วมกับสายสายลบนะหรือว่าสายกาวนะเข้าเข้าที่สวิตช์นะสวิตช์ก็คือสวิตช์สวิตช์ตัวนี้นะ สวิตช์ตัวนี้ ก็คือ สีเหลืองนะฮะจะมาเข้า เข้าขั้วบน นะสีเหลืองเนี่ยเข้าขั้วบนตัวนี้นะแล้วก็อีกขั้วหนึ่งเนี่ยก็จะเอาสายใส่ขั้วลบขั้วลบของในเครื่องนะในกล่องตัวนี้นะในกล่อง power เนี่ยมาเข้าเส้นหนึ่งนะ ส่วน สี เขียวนะสีเขียวกับสีขาวเนี่ยจะเป็น สายสวิตช์ สวิตช์กระดิ่งนะเป็นสายสวิตช์กระดิ่ง เป็นสายสวิตช์เครื่องตัวนี้ก็คือต้องใช้งานร่วมกับกระดิ่งนะ มันจะมี มีมีกระดิ่งที่ที่ติดแยกนะตัวนี้จะไอสายเส้นนี้จะเป็นแค่สายสวิตช์เหมือนเหมือนกับเรากดเหมือนเรากดเปิดไฟนะฮะสายนี้จะทำหน้าที่เป็นสวิตช์ ฉะนั้นเนี่ยตัวตัวกระดิ่งเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่สายก็คืออ่าสองสายที่ที่ที่ตัวกระดิ่งเนี่ยจะเป็น สายไฟบวกกับสายไฟลบเพื่อเพื่อเลี้ยงกระดิ่งแล้วก็อีกสองสายของตัวกระดิ่งเนี่ยก็จะมาเข้าสองเส้นนี้เป็นสายสวิตช์นะเพื่อเวลากดปุ๊บก็จะดังก็จะเป็นอุปกรณ์ร่วมเป็นอุปกรณ์เสริมนะฮะ อันนี้ก็คืออ่า ระบบสายของมันนะฮะ ส่วนวิธีตามต่อนะฮะเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการต่อนะ สำหรับ Power Supply นะฮะ Power Supply ตัวนี้ Power Supply ตัวนี้นะจะเป็น Power แบบมีมี control นะ แบบมี control ในบอร์ด จะมี control ในบอร์ดนะก็คือสามารถที่จะ เอาไฟจากเนี่ยไปควบคุม ควบคุมแม่เหล็กได้เลยนะ คือคือในตัวเครื่องทาบบัตรเนี่ยมันก็จะมีรีเลย์สำหรับควบคุมแม่เหล็กเหมือนกันนะนะก็จริงๆมันแล้วแต่เราจะต่อว่าเราจะต่อแบบไหนนะแล้วแต่เราจะต่อนะ ผมจะอธิบาย ขั้วของของแผงบอร์ดตัวนี้ก่อนนะ ขั้วนี้นะ เป็นขั้ว ขั้วจ่ายไฟบวก สิบสอง โวลต์ ขั้วนี้เป็นขั้วลบนะเป็นตัวเป็นเป็นเป็นเส้นที่จะไปจ่ายไฟเข้าเครื่องเหมือนกันเป็นขั้วลบนะ ตัวนี้ตัว push หนึ่งเนี่ยนะ push หนึ่งตัวนี้ จะทำหน้าที่ สั่งงานปลดล็อกแม่เหล็กโดยการเอาสัญญาณมาจาก เครื่องทาบบัตรนะ เครื่องทาบบัตร จะส่งสัญญาณมาที่พุชตัวนี้นะเพื่อให้ตัวนี้ปล่อยแม่เหล็กนะ แล้วก็ ตัว เอ็น โอ จี กับ เอ็น จี ตัวนี้ก็จะเป็นรีเลย์ นะเป็นรีเลย์ตัวนี้เพื่อเอาไปควบคุมแม่เหล็ก ส่วน push สองเนี่ยจะเป็น control จากจากจากแหล่งจ่ายไฟภายนอกนะ เหมือนเหมือนกับว่าเราสามารถที่เอา แหล่งจ่ายไฟภายนอกเนี่ยมาควบคุมบอร์ดตัวนี้ได้นะฮะมาควบคุมบอร์ดตัวนี้มาควบคุมการการปิดเปิดของรีเลย์ได้เหมือนกันนะ วิธีการต่อสายอันนี้ในใน power ตัวนี้เขาก็จะเป็น มีไฟ เอ ซี มานะฮะสองเส้นตัวนี้นะเราก็ต่อไฟ เอ ซี เนี่ย ไปเข้า ไปเข้าปลั๊กไฟหรือว่าแหล่งจ่ายไฟบ้านนะฮะอันนี้ผมทำเป็นปลั๊กเสียบเอาไว้นะ ทีนี้ เราจะมาดูวิธีการต่อ แบบที่ใช้ บอร์ดตัวนี้เป็นตัวควบคุมนะเป็นตัวควบคุมแม่เหล็กนะ ผมมีกรอนตัวนี้อยู่นะ มีกรอนอันนี้จะเป็นแผ่นเซนเซอร์ของกรอนนะแผ่นเซนเซอร์ของกรอนก็คือเอาปิดไว้เพื่อที่จะให้กรอนทำงานนะ แล้วก็กรอนตัวนี้ก็จะเป็น ขั้วต่อสายไฟตัวนี้นะ กรกรรุ่นนี้คืออต่อไฟได้สลับกันได้นะจะบวกลบอะไรพวกนี้สลับได้นะเพราะว่าไม่ได้ระบุว่าจะต้องตรงตรงขั้วมันนะก็คือสามารถต่อขั้วไหนก็ได้นะ อันนี้กรอนนะ อันนี้คือสายไฟกรอน สายกรอนสายไฟกรอนหรือสายแม่เหล็กนะฮะ นะ วิธีการต่อก็คือ อสายกรอนนะเราก็จะเอามาเข้า เข้าขั้ว จี เอ็น ดี นะครับกับ เอ็น ซี ตัวนี้จะเป็นรีเลย์นะ ก็ เอ็น ซี เนี่ยจะเป็นขั้วลบนะ เอ็น ซี เป็นขั้วบวกฮะ เอ็น ซี จะเป็นขั้วบวกนะแล้วก็ จี เอ็น ดี ก็จะเป็นขั้วลบนะ ถ้าในกรณีเป็นเป็นแม่เหล็กนะเป็นแบบแม่เหล็กเนี่ยจะต้องต่อให้ตรงขั้วนะถ้าต่อไม่ตรงขั้วมันจะไม่ทำงานนะ หลังจากที่เราต่อแม่เหล็ก เข้า จี เอ็น ดี กับ เอ็น ซี แล้วนะ เราก็จะเอา ตัวนี้นะเส้น แดงกับดำเนี่ยนะซึ่งเป็นไฟเลี้ยงเครื่อง นะเป็นไฟเลี้ยงเครื่อง นะก็จะมาเข้าขั้ว สีแดงก็จะเข้าขั้วบวกนะ แล้วก็สีดำก็เข้า จี เอ็น ดี ขั้วลบนะ อันนี้เราใช้สายของเครื่องมันเลยฮะจะได้ไม่งง นะสีแดงกับสีดำเข้าไปแล้วใช่ไหมฮะทีนี้อ่าก็จะมี อีกเส้นหนึ่งฮะสายสายพุทธนะที่ว่าจะเป็นสายสั่งงานนะให้ให้ตัวเนี้ย ปลดล็อกแม่เหล็กนะ สายพุทธนะสายพุทธเราก็จะใช้เป็นสาย เราจะใช้เป็นสายไอเนี้ย เอ็น โอ นะ เอ็น โอ เอ็น โอ ก็คือสายสีเทานะ เอ็น โอ ตัวนี้จะเป็นสายที่ผ่านรีเลย์นะผ่านรีเลย์ของของเครื่องตัวนี้นะ ซึ่งสภาวะปกติมันจะเปิดวงจรอยู่นะ เอ็น โอ เราก็จะมาเข้าพุทธนะ เข้าขั้วพุทธ เข้าขั้วพุทธไปละ แล้วก็ หลังจากที่เข้าขั้วพุทธไปแล้วนะ ก็จะมี อีกเส้นหนึ่งนะ เส้น ซี โอ เอ็ม นะ ซี โอ เอ็ม ที่เป็นสายสีส้มนะ ซี โอ เอ็ม นะสายสีส้ม สายสีส้มนะที่อ่า ที่เป็น ซี โอ เอ็ม นะสายคอมนะสีส้มก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น สาย ถ้าจะเรียกก็จะเป็นเหมือนกับเป็นขั้วกลางของของรีเลย์นะเป็นสายขั้วขั้วกลางของรีเลย์เพราะว่ารีเลย์จะมีสาม สามขั้วมันจะมีสวิตช์สามขั้วเป็นเป็นอ่าคอม เอ็น โอ เอ็น ซี นะ อ่าถ้าคอมกับ N ถ้าคอมกับ เอ็น โอ นี่ก็คือถ้าเรายังถ้าเรายังไม่จ่ายไฟเข้าไปเนี่ยคืออ่า อ่าตัวสวิตช์จะยังไม่ทำงานนะแต่ถ้าเป็น เอ็น ซี เนี่ย ถ้าเรายังไม่จ่ายไฟเข้าไปเนี่ยสวิตช์มันจะต่อวงจรอยู่นะ เอ็น โอ คือถ้ายังไม่จ่ายไฟสวิตช์จะตัดวงจรอยู่นะ ทีนี้สาย ขั้วพุทธเนี่ยนะขั้วพุทธเนี่ยมันจะต้องการไฟลบเพื่อมา เป็นสัญญาณทิกให้ตัวนี้นะปล่อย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 แม่เหล็กนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องเอาสายส้มที่เป็น ซี โอ เอ็ม เนี่ยนะขั้วกลางของรีเลย์ตัวนี้มาเข้าขั้วขั้วลบนะมาเข้าขั้วลบของของบอร์ด เพื่อที่จะให้ขั้วบดขั้วลบเนี่ยวิ่งผ่านรีเลย์ผ่านคอมนะแล้วก็เข้า เอ็น โอ นะแล้วถึงจะวิ่งไปที่พุทธเวลาที่เครื่องทำงานนะ ก็ อันอันอันนี้จะเป็นพุทธนะเป็นพุทธสีเป็นพุทธที่ที่ออกมาจาก เอ็น โอ นะสีเทานะอันนี้เราก็จะเข้ากราวนะเราจะเข้ากราวอันไหนก็ได้นะกราวของ ของไอตัว แม่เหล็กก็ได้นะหรือว่าเป็นกาวที่ไปจ่ายเข้าเครื่องก็ได้ อันนี้ผมจะเอาเข้ากาวของของที่ไปจ่ายเข้าเครื่องนะ เท่ากับตัวตอนนี้ก็คือมีกาวอยู่สอง สองเส้นนะขั้วกาวตัวนี้นะ กาวที่มาจากคอมนะ กาวที่มาจากคอมเส้นหนึ่งนะแล้วก็ กาวไปเลี้ยงเครื่องนะฮะ ทีนี้ก็จะมีสีเหลืองนะสีเหลืองที่ที่บอกว่าตอนที่ว่าจะให้ไปเข้าสวิตช์นะสีเหลืองเส้นนี้ สีเหลืองเส้นนี้เราก็จะเอามาเข้าสวิตช์ตัวนี้นะเข้าขั้วบน เข้าขั้วบนของสวิตช์นะฮะสวิตช์นี่ก็จะเป็นเป็นเหมือนรีเลย์เหมือนกันนะฮะเป็นอ่าเป็น คอม เอ็น โอ แล้วก็ เอ็น ซี นะอันเนี้ยนะ เป็นสามขั้วนะครับ สีเหลืองที่มาจากเครื่องทาบบัตรนะฮะ สีเหลืองที่มาจากเครื่องทาบบัตรที่ที่ในในตัวเครื่องมันจะเขียนว่า go to switch นะ go out switch นะเขียนในเครื่องมันจะเขียนว่า go out switch เราก็มาเข้าที่สวิตช์นะ สวิตช์ตัวนี้ รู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 ที่สายเข้ามันค่อนข้างจะใหญ่นะก็เวลาที่ไขเนี่ยก็พยายามให้มันโดนกับ สายทองแดงของของสายนะถ้าเกิดมันไม่โดนสายทองแดงของสายเนี่ย มันก็ ไฟมันจะไม่เดินนะ หลังจากที่เราเอาสีเหลืองเข้าสวิตช์แล้วนะ ต่อไปเนี่ยสวิตช์เนี่ยมันก็ต้องการสายสายกาวอีกเส้นหนึ่งเพื่อมาเข้าเส้นนี้นะ เพราะว่าพุท เพราะว่าไอตัวตัวตัวเครื่องทาบบัตรตัวเนี้ยนะ เวลาเราเวลาจะกดเปิดเนี่ยนะมันจะต้องเอากาวเนี่ยมาแตะกับสีเหลืองนะมันถึงจะส่งสัญญาณไปที่ที่รีเลย์แล้วรีเลย์ทำงานปุ๊บเนี่ยรีเลย์ก็จะไปส่งสัญญาณไปที่เครื่องตัวนี้อีกทีหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นนี้เราก็ต้องเอากาวมาต่อเหมือนกันนะ ก็กาวเราก็จะเอา จากไหนก็ได้ฮะเพราะว่ามันเป็นขั้วเดียวกันเอาจากขั้วแม่เหล็กก็ได้นะ จุกขั้วแม่เหล็กนะแล้วก็ เอามาเข้าอีกขั้วหนึ่งตัวนี้ ต่อสายเข้าไป อ่า อันนี้คือต่อแบบที่ ที่ใช้ตัวตัวนี้เป็นตัวควบคุมนะใช้ตัว Power เป็นตัวควบคุม กรนะกรหรือแม่เหล็กนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะลองเสียบปลั๊กนะ นะพอเราเสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ยไฟจ่ายเข้าไปนะก่อนก็ทำงานนะ ก่อนทำงานนะครับถ้ากรณีเรากดสวิตช์นะ กดสวิตช์ก็ก่อนก็ นะ แต่ตัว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 เนี้ยนะมันจะมีหน่วงเวลา power supply ที่มี control นะมันจะมีตัวหน่วงเวลาอยู่ตรงนี้นะ เป็นเป็นไขควงไขนะเราสามารถปรับหน่วงเวลาได้นะ ว่าต้องการจะให้มันกดแล้วเนี่ยจะให้มันหน่วงนานแค่ไหน นะ กรณีที่ที่เราเราต่อแม่เหล็ก จากจากบอร์ดตัวนี้นะการควบคุมเวลาจะอยู่ที่ตัวนี้ไม่ได้อยู่ที่เครื่องนี้นะฮะอยู่ที่ตัวนี้ ถ้าถ้าเราต่อ กรที่ ที่รีเลย์ของเครื่องทับบัตรนะเราก็จะต้องมาตั้งหน่วงเวลาที่เครื่องทับบัตร นะ มันจะแยกกันนะฮะ ตอนนี้ตอนนี้เราต่อที่ ที่รีเลย์ของของตัวบอร์ดตัวนี้เราก็ต้องมาปรับที่บอร์ดตัวนี้นะ มันจะนานขึ้นนะ วิธีการแตะบัตรนะฮะก็อันนี้อันนี้เป็นบัตร ไอ ดี นะฮะ ทำงานเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะตั้งให้มันเร็วหน่อย อ่า อ่า ก็ อาจจะดูซ้ำไปซ้ำมาก็ได้นะฮะเพราะว่า ถ้าดูในคลิปมันอาจจะงงนะเพราะว่าสายมันเยอะนะ แต่ว่า เวลาซื้อสินค้าไปเนี่ยก็จะมีผัง วงจรในการต่อสายให้อยู่แล้วนะ มีผังวงจรให้นะวิธีการต่อสาย ทีนี้ หลังจากที่เราต่อตรงนี้เสร็จแล้วนะก็คือทุกอย่างทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาดูวิธีการต่ออีกแบบหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะรื้อสายชุดเก่านี้ออกแล้วก็จะมีวิธีต่ออีกแบบหนึ่งก็คือต่อโดยใช้เครื่องทับบัตรเนี่ยเป็นตัวควบคุมแม่เหล็กนะ ทีนี้ผมได้รื้อสายเอาไปหมดแล้วนะ ทีนี้เรามาต่อกันอีกแบบหนึ่งนะต่ออีกแบบหนึ่ง ต่อแบบนี้ก็คือจะใช้ตัว ตัวรีเลย์ตัวนี้นะที่มันมีคอม เอ็น โอ เอ็น ซี ตัวนี้นะ เป็นตัวควบคุมแม่เหล็กนะเมื่อกี้เราใช้ตัวนี้เป็นตัวควบคุมแม่เหล็กนะ เราก็จะเอา เท่าถ้าเราต่อแบบนี้นะบอร์ดตัวนี้จะใช้แค่สองขั้วนะก็คือขั้วบวกกับขั้วลบนะเพื่อเอามาเลี้ยงเครื่องอย่างเดียวนะส่วนอื่นๆเนี่ยในการควบคุม กรอนหรือแม่เหล็กอะไรพวกนี้จะอยู่ที่ตัวเครื่องตัวนี้นะ ก็เบื้องต้นนะฮะเราก็จะต่อ ตัวนี้ก่อนนะฮะ ขั้ว ขั้วลบของเครื่องนะฮะสายสีดำนะขั้วลบของเครื่องนะ แล้วก็สวิตช์เนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองนะ สวิตช์เป็นสีเหลืองอยู่แล้วนะที่มันในขั้วมันจะเขียนว่า go out switch นะ สวิตช์นี่จะเป็นสีเหลืองนะครับเราก็เอา สีดำนะสีดำตัวนี้นะมาพ่วงกับสีเหลืองเอาไว้ เออมาพ่วงกับสวิตช์ตัวนี้เอาไว้เพราะว่า ไอ้ขั้วนี้ยังไงมันก็ต้องเป็นกาวมาเข้าอยู่แล้วนะเพื่อไปสั่งงานให้ให้ให้เครื่องปลดล็อกนะ อ่า นี่ครับกาวกับไอ้นี่พันกันไว้นะแล้วก็ สีแดงนี่นะเดี๋ยวมันจะมาเข้าขั้วสิบสองโวลต์ตัวนี้นะ ส่วน สีส้มนะฮะ สีส้มที่เป็น คอมนะที่เป็น ซี โอ เอ็ม ตัวนี้นะเราก็จะมาพันกับขั้วบวกนะ พันกับขั้วบวกเพราะว่าการต่อเอา เอาเอาเอาเครื่องทาบบัตรเป็นตัวควบคุมแม่เหล็กเนี่ยเราจะต้องเอาไฟผ่าน ผ่าน ซี โอ เอ็ม นะไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนเมื่อกี้นี้เมื่อกี้เราใช้กาวผ่านนะอันนี้เราเอาไฟผ่านนะ แล้วก็อีกขั้วหนึ่งนะก็จะเป็นขั้ว เอ็น ซี นะที่เราจะต้องเอาไปต่อเข้ากับขั้วบวกของแม่เหล็กนะ เอ็น ซี ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินตัวนี้นะครับ เมื่อกี้เนี้ยที่เราใช้กับบอร์ดตัวนี้เราจะใช้ขั้ว เอ็น โอ นะฮะแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนมาใช้ เอ็น ซี นะ เปลี่ยนมาใช้ เอ็น ซี เอ็น ซี นะฮะเราก็เอาไปเข้าขั้วแม่เหล็กตัวนี้นะ เข้าขั้วแม่เหล็กตัวนี้ อ่า เอ็น ซี นะฮะ เอ็น ซี นะฮะสีน้ำเงินนะฮะไปเข้า เข้าแม่เหล็กนะก็แม่เหล็กก็จะเหลืออีกเส้นหนึ่งนะฮะ อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นขั้วขั้วลบนะขั้วลบ ขั้วลบที่จะไปเลี้ยงแม่เหล็กนะ อ่าฮะตอนนี้ได้สายมาแล้วนะสายที่เราจะ เอาไปเลี้ยงแม่เหล็กอีกเส้นหนึ่งนะก็เราก็จะต่อจาก จากขั้วลบเหมือนกันนะ แล้วก็ไปเข้า เข้ากรอน อันนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับ เท่ากับตอนนี้บอร์ดตัวนี้ทำหน้าที่แค่จ่ายไฟอย่างเดียวนะแล้วก็ในส่วนอื่นๆเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวจัดการทั้งหมดนะ เดี๋ยวเราก็ลองจ่ายไฟดูนะ นะครับพอเราจ่ายไฟปุ๊บก่อนทำงาน นะ ก่อนทำงานกับ กดสวิตช์ นะ ตอนนี้เขาน่าจะตั้งหน่วงเวลาประมาณสามวินะ ก็หลักๆก็คือสายที่ใช้อยู่ก็ประมาณสี่เส้นนะที่จะใช้ control เครื่องนะเพราะเราไม่ได้ เราไม่ได้ใช้กระดิ่งนะแล้วก็ไม่ได้ใช้เซ็นเซอร์นะก็จะใช้สายอยู่แค่นี้หลักๆนะ ก็จะเป็นสาย วี ซี ซี นะกาวแล้วก็ ในกรณีที่ใช้ ตัวนี้เป็นตัวควบคุมกรนะก็จะใช้คอมกับ เอ็น ซี นะ แล้วก็สายสวิตช์นะที่เป็นสายสีเหลือง go out switch นะก็คือตัวนี้นะ ใช้อยู่ก็นะหนึ่ง สองนะแล้วก็สาม สี่ ห้าเส้นนะใช้ทั้งหมดห้าเส้น นะอันนี้ก็คือวิธีการต่อสายนะต่อสายแต่ว่าเวลาเราติดตั้งจริงๆเราก็ ใช้เป็นสายโทรศัพท์ก็ได้ฮะสี่คอนะ ในกรณีที่ ใช้ตัวนี้เป็นตัวควบคุมก็ใช้โทรศัพท์สายโทรศัพท์สองคอเดินจากตัว power นะไปที่เครื่องทาบบัตรเลยนะ ไปที่เครื่องทาบบัตรเลยนะคือคือเอาไฟไปเลี้ยงอย่างเดียวนะแล้วก็สายแม่เหล็กนะสายแม่เหล็กหรือสายกรแล้วก็วิ่งไปที่เครื่องทาบบัตรนะสายสวิตช์สวิตช์เนี่ยจริงๆมันก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ กับเครื่องทาบบัตรอยู่แล้วเวลาเราติดเครื่องทาบบัตรด้านหน้าเราก็เจาะทะลุเอาสายออกจากเครื่องทาบบัตรมาวิ่งมาเข้าสวิตช์นะกาวก็เอาจากไฟเลี้ยงของเครื่องเนี่ยมาเข้าสวิตช์เหมือนกันนะ ก็ก็จะมีสายที่ที่วิ่งมาไกลหน่อยก็จะมีจาก power กับกรนะที่วิ่งมาไกลนะ แต่ในกรณีถ้าต่อ กรกับตัว ตัว power นะเราก็ต้องเดินสายสี่คอนะสายโทรศัพท์ที่มีไส้สี่เส้นจากเครื่องทาบบัตรตัวนี้วิ่งมาที่ มาที่มาที่ power supply นะเพราะว่า มันจะต้องใช้ สายไฟเลี้ยง ไปเลี้ยงเครื่องสองเส้นนะแล้วก็สายที่จะสั่งงานวิ่งมาเข้าพุทเส้นหนึ่งนะเพราะฉะนั้น เครื่องนี้ เครื่องถ้าถ้าเกิดใช้ตัว power เป็นตัวควบคุมเราต้องเดินสายสี่คอจาก power ไปหาเครื่องทาบบัตรนะ มันก็จะแล้วก็ใช้สายประมาณสามเส้นนะอีกเส้นก็สแปะเอาไว้นะ อันนี้เป็นวิธีการต่อสายนะเบื้องต้นนะ ส่วนวิธีการใช้งานเดี๋ยวค่อยไปดูคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ